พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินลาบยโสครับ
อืม ลาบยโส
ครับลาบยโสของแท้ครับร้านป๋าหมอนครับ อันนี้ของแท้นะเพราะว่ากินอยู่ยโสครับบ่ได้กินอยู่หม่องอื่นครับ
อืม มีหยังแหน่ครับ
นี่ครับ
อันนี้ย่างพวงนม
ครับพวงนมครับ
นมงัว
นมวัวครับ
อัน
ครับ
โอ้โซเลครับ
อ่า
อันนี้บ่บ่แม่นเหลือเด้ครับกินบ่เบิด
ครับแม่นครับนี่เบิ่งนะครับ อันนี้ครับ อยู่บ้านเฮาต้มครับ
เออ
อยู่นี่นี่ต้ม มันถ้วยไงครับ
<laughs> เอาหนังมาหนัง
มานั่งกันวะ
เอาน้ำตกน้ำตกอยู่เด้น้ำตก
น้ำตก
อ๋ออันบ้านเฮาน้ำตก
อันนี้
อยู่นี่
น้ำตก
<laughs>
บอกว่างั้นครับเดี๋ยววันหยุดตื่น
แม่ค้าความเรียนล่ะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
ถามถามคนกาฬสินธุ์ดูว่ากินเป็นจั่งใด
อันมีความรู้สึกยังไงครับมากินลาบยโส
อร่อยครับ
บ่
อร่อย
อันมันนอกนอกเหนือจากเข้ามาอร่อยนี่มันมีอหย่างกับมันอร่อยมันสั่นโพดแหม
คือ คือมันได้รับรสชาติ
อ่า
ความเป็นของมันของแท้เช่นอันนี้ครับนี่
ครับ อ่า
จะอร่อยใกล้ๆ
อ่า
เห็นชัดนะฮะคือมันจะอร่อยและสะอาดครับสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรคือไม่ได้รับเนื้อของมันแท้ๆนี่คือต้นตำรับ
เอาซีมซีมเอากินกินเทศเทศเทศ
กินกินเออ
ต้นตำรับนะ
อ่ากินแบบแบบหนาฟินฟินหนาแซ่บๆเออเออ
อันนี้ก็จะมีผักดับคาวนะครับก็คือก็คือเขารังสรรค์มาอย่างดีครับรังสรรค์อาหารคือทำเรียบร้อยคือมันเข้าเครื่องครับเข้าเครื่องพอดีคือความเป็นอร่อยไม่ไม่คาวก็คือ
ครับ อันนี้
จะมีพริกกับพริกลูกโดดนะฮะแล้วก็กระเทียมนะฮะ
อันนี้บ่ข้าวอันนี้ข้าวของแท้ครับ
ข้าวของแดกครับ
ข้าวเดียวเบิดเลยครับ
ข้าวเดียวเบิดเลย
ครับเกลี้ยงเลยครับเกลี้ยงตามเลย
พิกัดก็คือต้นตำรับยโสธรนะครับนี่ป้าย
เส้นหยังไงเส้น
ป้ายป้ายตามนี้นะครับ
ถนน
ถนนแจ้งสนิทครับ
ถนนแจ้งสนิท
ถนนแจ้งสนิทถ้ามาแต่ถ้ามาแต่เสลภูมิน่ะก่อนสิเข้ายโสธรอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ
เลย บางสายมือ
ถ้าออกจากยโสธรที่ไปเสลภูมิอยู่อยู่ฝั่งขวามือครับ
ร้านหยังครับเนี่ย
ชื่อร้าน
บ้านสำราญครับ
ร้านร้าน
อะ
ร้าน
ล้านป๋าหมอนโชคเล็กครับ
ปลามอนตกเด็ก
ครับ
เชิญแวะเชิญมาลองกินกันได้นะครับ
ครับมอน
แล้วเราจะมีคลิปเรื่อยๆให้ชมกับบรรยากาศนะครับ
อืม
แต่ถ้าผ่านไม่กลัว
มันจะบ่ได้ครับ
เอาบอแล้วเนาะอันนี้ไม่ไม่กลัวใช่ไหม
ตัดแล้วปุ๊บก็ก็ตัดคัดก็ไปเอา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 มาต่อกัน
ว่าแล้วตัวยาวเลยลากยาวเลย
ยาวเลยครับ
รุ่นนี้
ข้างตัดจบ
ว่าเขามารุ่นราคากันเนาะ
ทั้งหมดพันแปด มันอายมัน
เจ้าดีที่มาช่วยนะคะ
เจ้านี่จะมาท่วงมัน
เจ้านี้สิมาส่งหมายความ
โอ้
สวัสดีครับแม่ค้า
ไม่เป็นไรบ้าง
วักเรื่องเยอะ
เอาลาพี่น้อง
สังเกตป้ายนะครับ
ลาพี่น้อง
ที่ภาพที่ภาพพี่น้องมาเบิ่ง
มาแล้วมาแล้วเริ่มเข้าขั้นแล้ว
โอ้ผู้สาว
นะครับ
นี่ก็ไป
ของแท้เด้อนี่ สังเกตป้ายนี่เป็นหลักนะครับ
อืม
ลาบยโสลาลาบปลาหมอนซกเล็ก เมื่อเบิ่งตรงนี้ครับได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกภูมิปัญญาด้านอาหารประเภทลาบยโสครับ
ลาบยโส
จากสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรแซ่บของแท้ครับ
ครับห้องจอดรถกับกว้างขวางครับ
เป็นตะนอนเว้นดีก็ยังนี่มองจอด
เนี่ย
อันนี้ก็แซ่บนะครับเนี่ยนี่อันนี้ก็แซ่บครับบักฮุงครับบักฮุง
รถก็กระดับ
อืม
ยโสธรอันนี้ซื้อมากันนี่ใบงามๆครับแซ่บ
ผู้ใด ผู้ใดหน้ามืดตามัวครับบ่เห็นหงเห็นเฮียงนี่กินครับ บักฮุง
งงเลย งงเลย งั้นเดี๋ยวพอหกนาทีนะ
เออ เดี๋ยวห้องกับสี ถ้ากันทั่วซ้ำนี่เนาะ
เอาสวัสดีพี่น้อง
อ่าสวัสดี สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศมาให้เรื่อยๆครับต่างๆนานายังไงก็รับฝากรับชมติดตาม
ติดตาม
subscribe นะครับ
ช่องนี้เนี่ยครับ
ช่องรถดัม
รถดั้มซิ่ง
รถดั้มซิ่งครับ
บ้านหนองตอครับ
บ้านหนองตอนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ